ถ้าในแง่ของการขับเคลื่อนต้องบอกว่าของประเทศไทยเนี่ยจะค่อนข้าง unique กว่าที่อื่นตรงที่ว่าเราเป็นเราเป็น Prudential ที่มี partnership เยอะมากนะครับแล้วต้องบอกว่า partnership ของเราเนี่ยก็เป็น partnership ที่ถือว่าเก่งมากๆของประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็น ที ที บี นะครับก็เป็นแบงค์ที่ ถือว่าวันนี้เนี่ยเข้มแข็งมากๆเลยสองเรามีแบงค์ ยู โอ บี ที่เป็น partner สำคัญระดับ regional นะครับเรามี partner ทางด้าน telecom ก็อย่าง เอ ไอ เอส นะครับที่เราทำงานร่วมกันแล้วก็ทั้งในเรื่องของ retail นี่ก็จะมีทาง Central Group นะครับหรือทาง The One นะครับที่เราถือว่าเป็น partner ที่สำคัญฉะนั้นเนี่ย จุดที่เรามุ่งเน้นในการจะเติบโตเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ กลุ่มของ partner ของเราเนี่ยสามารถที่จะนำสินค้าดีๆนะครับการดูแลดีๆแล้วก็การบริหารในเรื่องของสุขภาพดีๆเนี่ยไปไปสู่มือของลูกค้าของเขานะครับแล้วต้องบอกว่าความที่เรามี partner ซึ่งถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่มั่นใจได้ก็คือ องค์กรเหล่านี้มีกระบวนการคัดสรร partner เหมือนกันถ้าเราเป็น nobody เราไม่มีฝีมือเราไม่เก่งเขาไม่ให้เราเข้าไปดูแลลูกค้าของเขานะครับฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าภาษาไทยต้องบอกศีลเสมอกันเนาะถ้าศีลไม่เสมอกันเนี่ยมันทำงานกันลำบากฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า สิ่งที่สิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับทางกลุ่มลูกค้าของ partner ของเราเราก็ต้องเลือกของที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้สามารถที่จะทำให้ เวลาคนเขาไปหา partner ของเราทำธุรกิจร่วมกับ partner ของเราเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้มีคุณค่าสูงที่สุดสำหรับเขา จุดที่เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับคือนอกจากในเรื่องของช่องทางจัดจำหน่ายเนี่ยก็คือในเรื่องของทิศทางของ สินค้านะครับ ด้วยคิดว่าทุกคนก็คงเห็นภาพเนาะหลังโควิด หลังโควิดเป็นไงบ้างครับ ทุกคนมีความระมัดระวังเรื่องสุขภาพเนาะนี่ขนาดโควิดจางแล้วเนาะยังใส่หน้ากากกันครบเลย <laughs> นะครับก็เพราะว่า awareness ในเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เขาเรียกว่าทุกคนมีมีอยากจะมีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นฉะนั้นทิศทางในเรื่องของการดูแลสุขภาพเราก็ต้องการอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปดูแลไม่ใช่แค่เรื่องการที่เราจะไปเสนอสินค้าที่เป็นประกันสุขภาพอย่างเดียวแต่เราอยากจะนำเสนอในเรื่องของ wellness ว่า ถ้าคุณเป็นลูกค้าของ Prudential เราจะทำอย่างไรให้คุณมีความรู้ความเข้าใจและก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพของคุณและครอบครัวคุณเนี่ยให้เข้มแข็งให้ไม่ต้องเอ่อไปเจอปัญหาเจ็บป่วยโดยง่ายหรือว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยแล้วเนี่ยจะได้รับบริการอย่างไรให้ดีที่สุด ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้เงินใช้เงินของเขาหรือใช้การเคลมน้อยที่สุดเราไม่ได้เสียดายเงินค่าเคลมแต่เราอยากจะช่วยเขาประหยัดการเคลมเพื่อจะได้ว่าหากมีเหตุที่มันรุนแรงขึ้นในอนาคตเขายังมีเขาเรียกว่าช่องทางในการที่จะใช้นะครับโอกาสทางด้านประกันได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับฉะนั้นทิศทางในเรื่องของสินค้าที่เป็นสุขภาพการดูแลสุขภาพรวมถึง จากภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเราจะเห็นเรื่องของภาวะดอกเบี้ยที่ผันผวนนะครับ ลงไปต่ำมากก่อนโควิดขึ้นมาสูงมากนะครับแล้วยิ่งพอเกิดสงครามสูงขึ้นอีกไหมสูงขึ้นเพราะว่า inflation มันสูงนะครับ สินค้าที่ออกมาในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะมีสินค้าที่ออกมาในเรื่องของการออมนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นโอกาสที่บางครั้งเนี่ยถ้าเรามองเนาะถ้าเรามองไปก่อนหน้านี้เราบอกว่าโอ้โหคนนั้นโชคดีจังเลยทำไมซื้อกองทุนทำไมซื้อ Unit Link ไว้สิบปีที่แล้วโอ้โหมูลค่าขึ้นไปตั้งขนาดนั้นขนาดนี้วันนี้คือช่วงที่มันกำลังจะกลับมาเพราะว่าช่วงที่แล้วเศรษฐกิจ พังไปแบบอย่างเนื่องจากว่าโควิดมันทำให้ทุกอย่างมันหยุดลงมันทำให้ supply chain มันหยุดชะงักลงมันทำให้คนไปทำงานไม่ได้ value ที่เกิดเกิดขึ้นใน ภาพของมหภาคของทั่วโลกเนี่ยมันมันหยุดชะงักไปมันทำให้ผลประกอบการของหลายๆองค์กรเนี่ยไปต่อไม่ได้ แต่วันนี้องค์กรเหล่านั้นกำลังกลับมาแต่แน่นอนก็ต้องศึกษานะครับต้องต้องศึกษาถ้าใครเล่นหุ้นก็ต้องศึกษาตัวหุ้นให้ดีแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ใช่คนที่จะไปเล่นหุ้นเราก็ควรจะต้องหาพวกกองทุนหาพวก Unit Link เข้ามาช่วยเสริมซึ่ง Prudential เองที่ทางธุรกิจที่เราต้องการจะไปก็จะไปเน้นในเรื่องของการออก Unit Link ที่ดีที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายๆด้วยนะครับ ต้องบอกว่า Prudential เนี่ยช่องทางตัวแทนเนี่ยเป็นถือว่าเป็นช่องทางสายเลือดหลักของ Prudential ทั่วโลกเลยนะครับฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย เราเองก็อยากจะมุ่งมั่นเรื่องของตัวแทนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าพลังตัวแทนของเราเนี่ยเรามีไม่ถือว่าเยอะแต่บอกว่าคุณภาพเราดีมากๆนะครับแล้วแม้กระทั่งแค่ช่วงต้นปีเราเนี่ย หลายท่านนะก็ขอบคุณถ้าเกิดเป็นชาว Prudential ดูอยู่นะ ทักนิดนึงก็คือขอบคุณที่ช่วยเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ไปหลายคนแล้วนะครับ สุดยอดมากจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าเราสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเรื่องสินค้าที่จะทยอยออกมา ที่จะทำให้ทางทางตัวแทนของเราเนี่ยสามารถที่จะนำของดีๆไปหาลูกค้า ล่าสุดที่เพิ่งออกไปเมื่อเดือนมกรานะครับ สิ่งที่เห็นก็ต้องขอบคุณที่ตอบสนองต่อตัวสินค้า แล้วก็เอาไปเสนอลูกค้า แล้วก็ได้สิ่งที่กลับมานี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ยุคยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อเอ่อเราจะเห็นพวกภัยต่างๆมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วมันก็มีส่วนกระทบกับตัวภาวะของเรา ผมคิดว่า สิ่งที่เป็นมหันตภัยส่วนใหญ่จะมาเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะจะมาเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ว่า มันไม่ได้มีผลกระทบทำให้ชีวิตเราสั้นลงหรอกครับนะครับ แต่เราจะอยู่ด้วยความลำบากว่ามันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องรักษา ถามว่าวันนี้ เวลาผ่านไปเนี่ยอัตราความยั่งยืนของชีวิตคนเพิ่มขึ้นไหมครับ เพิ่มขึ้น แต่ปัญหาคือได้มีการวางแผนให้อยู่ยาวไหม แล้วสิ่งที่ตามมาแน่ๆคือการอยู่ยาวเนี่ยมาด้วยค่าใช้จ่ายไหม มาเนาะสังคมไทยเนี่ยจะเข้าสู่ aging society ต้องต้องบอกว่าตอนนี้เป็น aging society ไปแล้ว แล้วก็ภายใน สิบ ปีก็จะเป็น super aging society จริงไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่ามหันตภัยต่างๆ ไม่ได้ทำให้ life expectancy ของคนไทยลดลง เพราะว่าคนไทยมีระบบสวัสดิการความรู้ทางด้านอาหารดีขึ้น การออกกำลังกายดีขึ้น การดูแลรักษาทางการแพทย์ดีขึ้น แต่สิ่งที่ดีขึ้นไปด้วยก็คือค่าใช้จ่ายที่ตามมาจากการรักษาสุขภาพนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าลูกค้าต้องต้องหรือคนทั่วไปเนี่ยต้องมีตระหนักนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เงินที่เราหาเนี่ยหนึ่งคือออม แล้ว เราแบ่งเงินอีกส่วนหนึ่ง มันไม่ได้เยอะมากเนี่ยไปเรื่องของความคุ้มครองได้ไหมไปเรื่องของการป้องกันได้ไหมนะครับทั้งในแง่กรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน และในกรณีที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพตัวเองครับ ที่ Prudential ประเทศไทยเนี่ยมี มีอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะมากนะครับเราเราเราจะเห็นสินค้าที่ออกมาในช่วงปีที่ผ่านมา เราจะเห็นความสามารถทางด้านดิจิทัลนะครับที่ ต้องบอกว่า Prudential เนี่ยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้น ถ้าเราดูในแง่ของผลงานเนี่ยปีที่ผ่านมา Bancassurance เราขึ้นมาเป็นอันดับสามของประเทศ ทางด้าน digital sales เราขึ้นก็มาเป็นอันดับสามของประเทศด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจากการที่ ทีมของเราวันนี้มีความพร้อมมากขึ้น แล้วก็ partner ของเราก็เห็นประเด็นเห็นมุมมองเดียวกัน ต้องบอกว่าอย่าง เอ ไอ เอส เขาก็ดิจิทัล แล้วก็ The One เขาก็ดิจิทัล แล้วก็เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับ สิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอในอนาคตเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราได้ครองตลาดทั้งที่เป็นตลาด traditional ก็คือผ่าน Bancassurance รวมถึงดิจิทัลที่เราใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาทำเชื่อว่า Prudential ไม่ว่าเป็นที่ไหนก็ต้องการเป็นที่หนึ่งครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าจากสิ่งที่ผมเห็นพลังของคนในองค์กร แล้วก็การสนับสนุนของทางกลุ่ม Prudential ทั้งหมดที่มองประเทศไทย ผมเชื่อว่าเรามี potential ที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ อาจจะใช้เวลาบ้างเพราะว่าเรามาหลังเขาพอสมควรนะครับ แต่ความที่ Prudential กล้าลงทุนนะครับ แล้วก็ ลงทุนไปแล้วเราได้ทีมที่ดี เราได้ partner ที่ดี เราเติบโตค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ผมเชื่อว่าเราก็น่าจะไต่อันดับขึ้นไปได้เรื่อยๆ ล่าสุดตอนนี้เราก็ถ้าเอาเบี้ยใหม่ Prudential ก็นะเดือน November เราก็ขึ้นมาเป็นอันดับ ห้า แล้วนะครับ ที่เดือนเดือนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ผมก็รอผมก็รอตัวเลขสุดท้ายเพราะว่าสมาคมยังไม่ออก <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่เชื่อว่าเชื่อว่าเราไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอันดับ เราเชื่อว่าเราปิดได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ